หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการคำนวณข้อมูลด้านพลังงานเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะเรียนรู้การนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าข้อมูลด้านพลังงานที่เรามีนั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร 1. ใช้วิเคราะห์การใช้พลังงานรายสาขาหรือรายเชื้อเพลิง 2. วิเคราะห์แนวโน้มการใช้พลังงานนำไปสู่แนวโน้มทางเศรษฐกิจ 3. บ่งชี้เหตุการณ์สำคัญต่างๆ 4. เพื่อกำหนดนโยบายระดับประเทศและระดับพื้นที่ 5. เข้าใจถึงบริบทภาคพลังงานในพื้นที่ การนำเสนอข้อมูลด้านพลังงานให้น่าสนใจขึ้นนั้น เราสามารถใช้แผนภูมิในรูปแบบต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำให้ข้อมูลนั้นดูง่ายเข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ในการนำเสนอในรูปแบบแผนภูมิ ต้องคำนึงถึงประเภทของข้อมูล เพื่อให้เหมาะสมกับข้อมูลด้วยนะครับ แบบแรก แผนภูมิแท่ง หรือ bar chart เหมาะสำหรับใช้เปรียบเทียบจำนวนของข้อมูลในแต่ละชุด จากแผนภูมิแท่งดังกล่าว แสดงปริมาณการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ในจังหวัดก จะเห็นได้ว่าปริมาณการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ในจังหวัดก มากที่สุดคือ 1. น้ำมันดีเซล 329.96 KTOE ต่อปี 2. ไฟฟ้า 280.87 KTOE ต่อปี ข้อดีของแผนภูมิแท่งคือ เราสามารถแบ่งสีและดูปริมาณได้อย่างชัดเจน แบบที่ 2 แผนภูมิเส้น หรือ Line Chart เหมาะกับการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กับข้อมูลที่มีลักษณะเป็นช่วง ใช้แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามเวลา เพื่อดูแนวโน้ม รวมถึงสามารถใช้พยากรณ์แนวโน้มในอนาคตได้ จากแผนภูมิเส้นดังกล่าว แสดงปริมาณการใช้ไฟฟ้า สาขาบ้านที่อยู่อาศัย ในจังหวัดขอ ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2562 หากพิจารณาแนวโน้มของปริมาณการใช้ไฟฟ้า สาขาบ้านที่อยู่อาศัยในจังหวัดแห่งนี้ พบว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้ามีแนวโน้มสูงขึ้นตลอด 5 ปีที่ผ่านมา แบบที่ 3 แผนภูมิวงกลม หรือ Pie Chart เหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่มีส่วนประกอบย่อยที่รวมกันเป็นส่วนใหญ่ มีการแบ่งส่วนให้ดูง่ายและสวยงาม แผนภูมิวงกลมมีข้อดีคือ เราสามารถเปรียบเทียบในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ได้ง่าย เห็นภาพชัด จากแผนภูมิวงกลมดังกล่าว จะเห็นอัตราส่วนได้ชัดเจน คือสาขาครัวเรือนการใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุด 36.44% และน้อยที่สุดคือเกษตรกรรม 0.40% แบบที่ 4 แผนภูมิพื้นที่ หรือ Area Chart มีหน้าตาคล้ายแผนภูมิเส้น แต่มีการแรเงาพื้นที่ใต้เส้นข้อมูล เพื่อแสดงให้เห็นปริมาณความแตกต่างระหว่างเส้น และแสดงผลรวมทั้งหมดของข้อมูล เหมาะสำหรับเน้นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลา จากแผนภูมิพื้นที่ดังกล่าว จะเห็นว่าเราสามารถแสดงถึงปริมาณสะสมของแต่ละสาขาการใช้พลังงาน โดยแยกสีได้ชัดเจน พร้อมกับปริมาณความแตกต่างของแต่ละสาขาการใช้พลังงานอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือการนำเสนอข้อมูลด้านพลังงานให้น่าสนใจขึ้น โดยใช้แผนภูมิใน 4 รูปแบบ 1. แผนภูมิแท่ง 2. แผนภูมิเส้น 3. แผนภูมิวงกลม 4. แผนภูมิพื้นที่ เมื่อเรียนรู้การนำเสนอข้อมูลด้านพลังงานให้น่าสนใจกันไปแล้วนั้น ต่อไปจะแสดงตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลพลังงานที่มักจะพบเจอบ่อยครั้ง 1. การเปรียบเทียบข้อมูล ข้อมูลด้านพลังงานมีความจำเป็นต้องวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูล เช่น ระหว่างปี ระหว่างชนิดข้อมูลเป็นต้น จากตัวอย่างแสดงปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้ารายสาขาของจังหวัดจอ ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2562 โดยเลือกการแสดงเป็นแผนภูมิแท่ง เพื่อเปรียบเทียบปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้ารายสาขาได้ชัดเจน จากการเปรียบเทียบข้อมูลปี 2562 พบว่า สาขาที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้ามาก เรียงลำดับไปหาน้อย มีดังนี้ 1. บ้านที่อยู่อาศัย 2. อุตสาหกรรม 3. ธุรกิจและบริการ 4. อื่นๆ และ 5. เกษตร และเมื่อเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 พบว่า ปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้า สาขาบ้านที่อยู่อาศัยสูงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทนที่สาขาอุตสาหกรรม ซึ่งเราสามารถคาดการณ์ว่าอาจเป็นผลกระทบจากจำนวนประชากรในจังหวัดเพิ่มขึ้น ครัวเรือนใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้น เช่นเปิดแอร์ พัดลม เป็นต้น 2. การวิเคราะห์แนวโน้มข้อมูล บางครั้งข้อมูลพลังงานจำเป็นต้องศึกษาแนวโน้มข้อมูลย้อนหลัง เพื่อนำไปวางแผนนโยบาย หรือการพยากรณ์แนวโน้มในอนาคต จากตัวอย่างแสดงปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสาขาขนส่งของจังหวัดฉอ ตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2560 จะแสดงในรูปแบบกราฟเส้น เพื่อแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามเวลา จากการวิเคราะห์แนวโน้มข้อมูลพบว่าในปี 2556 ปริมาณการใช้น้ำมันเบนซิน 91 มีค่าลดลง และเท่ากับศูนย์ในปีต่อๆไป ถ้าเราวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากในต้นปี 2556 รัฐบาลมีนโยบายยกเลิกจำหน่ายน้ำมันเบนซิน 91 เป็นผลทำให้ปริมาณการใช้น้ำมันเบนซิน 91 ลดลง โดยนโยบายดังกล่าวทำให้ปริมาณการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 และ 95 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น 3. การเปรียบเทียบข้อมูล โดยใช้วิธี benchmarking คือการเปรียบเทียบข้อมูลด้านพลังงานในจังหวัด กับข้อมูลกลุ่มจังหวัด ประเทศ หรืออาจเปรียบเทียบ benchmark กับจังหวัดที่มีบริบทคล้ายกัน เช่นขนาดพื้นที่จำนวนประชากร และประเภทเศรษฐกิจคล้ายๆกัน เพื่อนำผลของการเปรียบเทียบมาใช้ในการกำหนดนโยบาย หรือแผนพลังงานจังหวัด จากตัวอย่างแสดงการเปรียบเทียบข้อมูล โดยใช้ค่าความเข้มของการใช้พลังงาน หรือ TOE ต่อล้านบาท ปี 2562 เป็นการเปรียบเทียบการใช้พลังงานรายสาขา ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเทียบกับเบนช์มาร์กประเทศ จากการเปรียบเทียบข้อมูล ความเข้มของการใช้พลังงาน TOE ต่อล้านบาทของจังหวัดฉอ พบว่าความเข้มของการใช้พลังงานในสาขาขนส่งของจังหวัดมีค่าน้อยกว่าเบนช์มาร์กประเทศ แสดงให้เห็นว่าสาขาขนส่งมีการใช้พลังงานต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดดีกว่าเบนช์มาร์กประเทศ ในทางกลับกันความเข้มของการใช้พลังงาน TOE ต่อล้านบาทในสาขาเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และธุรกิจของจังหวัด มีค่ามากกว่าเบนช์มาร์กประเทศ แสดงให้เห็นว่าสาขาดังกล่าว มีการใช้พลังงานต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด ด้อยกว่าเบนช์มาร์กประเทศ ทำให้จังหวัดฉอนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้เพื่อกำหนดนโยบาย การลดการใช้พลังงานในสาขาดังกล่าวได้ 4. การคำนวณหาร้อยละส่วนต่าง เพิ่มขึ้นหรือลดลง ร้อยละส่วนต่างมีความจำเป็นเมื่อเราต้องการทราบความต่างระหว่างข้อมูล เช่นการใช้พลังงานปี 2562 เพิ่มขึ้นหรือลดลง เป็นร้อยละเท่าไหร่ของปี 2561 เป็นต้น สมการของการคำนวณมีหลักการคือ ร้อยละส่วนต่าง เท่ากับข้อมูลที่ต้องการหา ลบด้วยข้อมูลที่จะเปรียบเทียบ หารด้วยข้อมูลที่จะเปรียบเทียบคูณ 100 จากสมการข้างต้นที่เรียนรู้กันไปก่อนหน้านี้ ต่อไปจะแสดงตัวอย่างการคำนวณกัน ตัวอย่างที่ 1 จากตารางข้างต้น จงคำนวณหาร้อยละส่วนต่าง เพิ่มขึ้นหรือลดลงของปริมาณการใช้ปี 2562 เมื่อเทียบกับปี 2561 จากข้อมูลปี 2562 เท่ากับ 28,868,642.79 ปี 2561 เท่ากับ 26,977,405.83 เรานำเอาข้อมูลปี 2562 ลบด้วยข้อมูลปี 2561 หารข้อมูลปี 2561 คูณ 100 เท่ากับ 7.01 หมายความว่าการใช้ก๊าซหุงต้มปี 2562 เพิ่มขึ้นจากปี 2561 ร้อยละ 7.01 ทั้งหมดนี้เราก็ได้ทราบถึง 1. การใช้ประโยชน์จากข้อมูลด้านพลังงาน 2. การนำเสนอข้อมูลด้านพลังงานให้น่าสนใจ 3. ตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลด้านพลังงาน สามารถนำความรู้ที่ได้ในตอนนี้ไปประยุกต์ในการทำงานกันได้เลยนะครับ